แป้งจะเป็นบางๆเห็นไหม ชอบอย่างเงี้ยค่ะบางๆกรอบๆ แล้วก็ชีสเยิ้มนะ <laughs> เยิ้มไหม This store is for Newyorkpizza เป็นร้านที่คนมารอเข้าแถวซื้อเยอะมากนะคะใน This is Old Town, right? Downtown or Old Town they call
Downtown,
Downtown
Kissimmee.
Downtown Kissimmee นะคะ เนี่ยค่ะ location นะคะ อันนี้เป็นร้านพิซซ่านะ ได้มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ
Try to keep everything closed.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sasa's channel นะคะ วันนี้สาจะพากินพิซซ่านะคะ <laughs> เมื่อกี้ให้ดูแล้วเนาะว่าร้านพาไปซื้อนะคะ เนี่ยพาลูกมาที่ park นะคะ อีหนูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกัน สวัสดีค่ะ นี่นะคะ พาลูกมาที่ park นะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ แล้วก็ตอนเย็นๆก็ส่วนมากเขาจะพาลูกไปที่โน่นที่นี่นะคะ นี่ก็เป็นอีก park หนึ่งเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ดูแสงแดด แต่ตอนนี้ขอกินพิซซ่าก่อนนะคะ
A lot of birds, huh?
อ่าฮะ open เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ โอ้ อันนี้กินแล้ว
Oh.
นี่ไก่ สไตล์นิวยอร์กอะไรเนี่ย What sauce is this?
Garlic.
อันนี้เป็นซอสกระเทียมนะคะ ขนมปังกระเทียม อ่ะ Can you open that for me, please? What? อันนี้คือ main เลย อันนี้เป็นนิวยอร์กพิซซ่านะคะ ร้านเมื่อกี้นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการรีวิวกินพิซซ่านะคะ <laughs> เติมพลัง ยั่วๆพิซซ่าชีสเยิ้มเลยนะคะ <laughs> โอเค How is that?
You lock the car?
I have key here. Try to lock it, please. บางทีก็ลืมล็อกรถ นะคะป้อนลูกแบบลงมาอ้ามก่อนเร็วอุ้ยทำไมนกเยอะจังเลย I looking for food. Careful.
It's still warm, yeah. Still.
Wow. No, I say bird.
No, no.
เดี๋ยวให้ดูนกเยอะมากมารอกินนะคะ อือหือเนี่ยดูมัน แต่ละตัวฝั่งโน้นอีก เพียบเลยนะคะ รอของหล่นนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆ อันนี้เขาเรียกว่า Lakefront คาร์ลอสนะคะ Hi
Hi.
ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านนะคะ เลยไม่ ได้อัดคลิปอะไรนะคะ
The birds, right, Carlita?
ถ้าออกมาเนี่ยก็เป็นกิจกรรมส่วนมาก อาจจะยังหาตัวเองไม่เจอนะคะ ว่าจะทำคลิปอะไรอะไรบ้างนะคะ ก็เลยกลายเป็นคลิปแบบแนวสบายๆเนาะ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำเป็นคลิปอะไรดี ตอนนี้คือชอบไปดูคลิปของคนอื่นนะคะ ที่เขากินนะคะ น่าอร่อยนะคะ <laughs> แล้วทำก็เขาจะมีทำคลิปของกินอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยลอง ว่าจะทำดู แต่ว่ากลัวแบบว่าผลออกมาเราจะอ้วนเกินไป <laughs> แต่เป็นคนกินเยอะนะคะ กินแล้วมันต้องกินให้อิ่มเนาะ ถ้ากินไม่อิ่มมันก็เป็นคาราคาซังนะคะ เอาเนาะ งั้น <laughs> ลูกถูกใจ ยัมมี่ อร่อยไหม นั่งดีๆลูก นกเยอะ bird นก คาลิชา ฮัลโหล hola เจเดนไปแล้ว เจเดนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ มันติดกับ park ของเด็กนะคะ อยู่ข้างหลังตรงนี้นะคะ เราหาพาเดินไปดูเนาะ
Mm.
เคย โอ้ย บิน นก
You're all left. What happened?
I don't know they all left. That's a rocket over there.
No, I think that's just a jet.
บรรยากาศดีมาก นิวยอร์กพิซซ่าจะเป็น ชีสเนี่ย แผ่นแป้งมันจะบาง แล้วก็ชีสจะหนา ชีสจะเยอะนะคะ นี่อยากกินไปแล้วเนาะ ก็เลย
Much more
โอ้ It's a big responsibility. <laughs> They're waiting.
Mama.
Mama.
Hey, you like it here, right, Mama?
Do they cut it?
Yeah.
Okay, close it. นี่นะคะ แป้งจะเป็นบางๆ เห็นไหม ชอบอย่างเงี้ยค่ะ บางๆ กรอบๆ แล้วก็ชีสเยิ้มนะ <laughs> เยิ้มไหม อร่อย อร่อยค่ะ ของโปรดลูกเลยก็คือชีสนะคะ แต่ถ้าใส่เพปเปอโรนีเข้าไปก็เป็นเพปเปอโรนีก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นชีสอย่างเดียวกินดีนะคะ เด็กๆชอบชีสอย่างเดียว เราก็ชอบทุกอย่างเลย เป็นฝูง เมื่อกี้นี่สาไปรอพิซซ่าใช่ไหมคะ แล้วมันมีคนทิ้ง ขอบขนมปังแบบนี้เลย นกก็แย่งกัน <laughs> จิกแย่งกัน นกพวกนี้เลยเนี่ย เป็นกานะคะ เป็นกาสีดำ เราเก็บบรรยากาศรอบข้างรอบๆมาให้ดูนะคะ ขออนุญาตไปกินแล้วนะคะ ดูตัวนี้ นกรอบข้าง รอกินของตก จะเอาให้นะคะ รอนานแล้ว You zoom the video F5 ก็ได้เป็น Hey, finish. What? รถไฟ รถไฟฝั่งโน้นนะคะ No คาริส แล้วพี่เจเดนอยู่โน้นมีแก๊งแล้ว ตอนแรกไม่อยากมานะคะ เจเดน ไหนลูก นกเยอะจังเลย เอาวิ่งสิ ค่ะ มาเที่ยวนะคะลูก <laughs> โอเค ไปแล้ว Go go get that เลยลูก ถ้าป้าป่ะ หืมป้าป้า <laughs> No. Come on. Come on. Carissa, come on. It's okay, mommy. Come on. It's okay. It's okay. She just tried to help you. Come on. Whoa. Good job. Yeah. <laughs> Go down, go down. Yeah. ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นน้ำนะคะนี่ เป็นคล้ายๆกับสวนน้ำเล็กๆให้เด็กเล่นนะ ตรงเนี้ย หลังจากโควิดก็ไม่มีใครก็ไม่ได้เปิดอีกเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ น่ารักน่ารักของกระรอกนะคะกำลังกินไอ้นี่อยู่เลยนะเนี่ยไม่รู้ได้อะไรมานะคะ เป็น nut นะคะดู ในที่นี่นะคะสาแบบกำลังก็สังเกตนะคะว่าเวลากระรอกเนี่ย ช่วง fall เนี่ยช่วงที่ฤดูใบไม้ผลิขนเขาก็เริ่มจะเปลี่ยนนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบขนปุกปุยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันทนต่อสภาพอากาศหนาวนะคะ เมื่อก่อนสาวก็ไม่ได้สังเกตนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ คือที่อยู่ฟลอริดาก็จริง แต่ว่าปีแรกที่สามาก็อยู่ที่เทนเนสซีนะคะ เราก็เห็นกระรอกตัวหนึ่งความเปลี่ยนแปลงของเขาก็คือ เขาจะผลัดขนไปตามฤดูกาลนะคะ เนี่ยมันก็สวยดีนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ก็จะเป็นเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะถ้าถือว่าเป็นหน้าหนาวเนาะแต่ฟลอริดาก็จะอยู่ที่ประมาณ อุณหภูมิก็ที่นี่พูดเป็นเซลเซียสนะคะ เป็นฟาเรนไฮต์นะคะ ก็จะอยู่ที่ 40 นะคะวันนี้ 40ถึง60 ก็หนาวอยู่นะ นี่นะคะ กระรอกตัวที่สาพูดถึงนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักเนาะเนี่ยค่ะ บรรยากาศนะคะ นางไม่รู้ว่าสาแอบถ่ายนางนะคะ <laughs> แสงสุดท้ายของวันนี้นะคะ เก็บมาฝากบรรยากาศ คิดถึงเมืองไทยนะคะ เวลาเห็นแสงอาทิตย์เนี่ย ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยนะคะที่สาอยู่นะคะ ถ้าตะวันตกดินเนี่ย ก็แสดงว่าไปสว่างที่เมืองไทยเนาะ แล้วก็คิดถึงบ้านนะคะ เวลาเห็นแบบนี้นะคะ ที่นี่ถ้าเกิดอากาศ ช่วงนี้ก็เย็นแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะตะวันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 5:30ก่อน6 โมงก็ตกดินแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือเป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะก็ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมอะไรต่างๆ เราก็ต้องอยู่ในการควบคุมความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความปลอดภัยเนาะเรื่องโควิดการแพร่เชื้อนะคะ แต่ไม่ได้ใส่แมสนะคะ เพราะว่า ตอนลงจากรถมาก็จอดอยู่ใกล้ๆนะคะ แล้วก็คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะแต่ก็เลยไม่ได้ใส่เนี่ย คนห่างกันมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูแสงตะวันนะคะ แสงสุดท้ายที่จะไปขึ้นที่เมืองไทยแล้ว แต่เคยทำคลิปคลิปหนึ่งแล้วนะแบบเนี้ย ชิวๆ มีกระรอกตัวหนึ่งเดินผ่านกล้องมา ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะสาก็พาเดินดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็พากินพิซซ่านะคะ <laughs> เป็นคลิปที่แบบว่า ชิลๆนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้สาก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ จากฝั่งฟลอริดาจากฝั่งคิสซิมี่นะคะอันนี้ก็เป็น Lakefront นะคะ บรรยากาศใน park เนาะนี่นะคะ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดทุกคนนะคะ เราเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars here in the shadows.